ขณะนี้นะ เรากำลังเดินขึ้นดอยหลวงตาก ระยะทาง ขึ้นลงทั้งหมด 22 กิโล สมาชิกทั้งหมดมี 29 คน ตอนนี้ห่างหายไปบ้างเพราะว่า เริ่มเหนื่อย ทางก็จะชัน ลาบ 5 โลแรก 6 กิโลหลัง
นี่ไงพี่บอย
ก็จะชันคล้ายๆ
นี่ดูลูก
เขาหลวงสุโขทัย
สีฟ้าเนี่ย
ตอนนี้เราแบ่งทีมกันเป็น4ทีม เพื่อที่จะช่วยกันยกอาหารและของ <laughs> เหนื่อยบอ อ้อม ซื้ออยู่จ้ะ พี่อ๋อย หนทางก็จะเป็นประมาณนี้ ด้านหน้านะคะ จะมีพี่ๆเพื่อนๆ รออยู่ ทีมเดียวกัน ตอนนี้สมาชิกของเรากลุ่มแรก พี่กิ๊กน้องชื่ออะไรครับ
เจมครับ
น้องเจมส์น้องอะไรคะ
น้องแจ็คครับ
แจ็ค
เบเนตครับ
ชื่ออะไรคะ
น้องก๊อกครับ
จะมั่วชื่อ
ได้ค่ะ
น้องเปาครับ
ขอเปา
นัดครับ
มิวค่ะ
น้องไม้ค่ะ น้องคาร์ค่ะ
ณเดชน์ครับณเดชน์
ณเดชน์ค่ะถุย งั้นพี่ยาย่าจ้า ทางยังไม่ชัน เดินมากี่กิโลแล้ว ฮะ2 กิโล เกาเรื่องอยู่ เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติไม่มี ร้านค้า ข้างทาง
มีครับ
เมื่อก่อนนะคะ ตรงนี้เคยเป็นน้ำตก7 เมตร ความลึก
เดี๋ยวจะมี น้ำป่า
ฮะข้างหน้ามีน้ำป่าหนูเดินกลับ
เอาไปขายในป่า
อ๋อ น้ำขายในป่า
เดี๋ยวมีเซเว่นครับ
ข้างหน้ามีเซเว่นบนเขามีเซเว่น งั้นหนูทิ้งกระเป๋าไว้ตรงนี้เลยกันข้างบนมีเซเว่นอ่ะ ผู้ร่วมชะตากรรมรอบนี้29 คน
By Buay ขาดพยาบาลนะเนี่ย
ใครอ่ะ
มีคนมาดูแล
อือหือ
ระวังพี่ระวังเป็นลมขึ้นมา
ก็ดีดิกูจะได้เย็นๆ เนี่ยหลอกเขามาตั้ง29คนทริปหน้าจะมีใครมาด้วยไหมเนี่ย เออ
ได้เลยบอกกูว่า3 โลวะ
3 โลสุโขทัยพูดยังไม่จบ
เดี๋ยวทริปหน้าไปเขาช้างเผือกไปปะเนี่ย
จองได้ไหมคะจองได้แล้วไปน่าจะจองเหมือนกัน
กันยาเหรอพี่ กันยา
ถ้าสมมติ30
กันยามันยังฝนตกอยู่ไม่ใช่หรอ
ใช่มันเปิดให้จองไง เดือนหน้าเดือนไหนไม่หรอก
ไปถ้าจะไปบอกไปด้วยกันแล้วไปนอนบ้านพี่ที่ทองผาภูมิ
น่าสนใจ ตังค์สัก
ปีแล้วมีคนถลายตกนะ
หุย
พวก ICU
จริงอะ เดินเป็นพันคนตกคนหนึ่งช่างแม่งเหอะ1 ใน 1,000ไม่ลูกหาบเขาขึ้นมาจากทางว้ายแต่แล้วน้องวัว น้องวัวต้อนรับอยู่
บัส ตามแผน เอาเป๋าใส่หลังวัวจูงขึ้น
อยากกินวัวหันน่ะ
เอาเป๋าใส่หลังวัวแล้วจูงวัวขึ้น
ข้างบนก็จะมีน้องๆอยู่กันเป็นฝูงเลย เฮ้ยใครใช้สีแดงสีส้มมันไม่ขวิดนะเว้ย
อ๋อบัวมันตาบอดสี
จริงเหรอ
มันรำคาญนะที่มันผิด
อ๋อ น่ะเห็นไหมผู้รู้จริงดูฟังกูดูโง่ไปเลย
บวยไงส้มอยู่ข้างหลัง
เอาเหรอ
เดี๋ยวไม่บอกไม่หมด
หนทางก็ตอนนี้ผ่านมา3 กิโลถือว่าเป็นทางลาบที่ไม่ได้โหดร้ายเหมือนเขาหลวงสุโขทัย คนละอารมณ์แต่ที่นี่คือไกล เขาหลวงไปกับ7 โล แต่7 โลเนี่ยเป็นทางชัน นี่ไม่ชัน นี่คือทางลาบ
ไป11 โลใช่ไหม
อือฮึ
กลับอีก11 โล
หนทางก็จะประมาณนี้5 โลแรกเดี๋ยวจะมาอัปเดตใหม่